นักร้องหนุ่มดังซื้อรถหรูป้ายแดงโอ้โห อึ้ง นี่คือคันแรกของไทย รวยไม่ธรรมดาคันแรกของไทย ทั้งหล่อทั้งเก่งจนมีแฟนคลับติดตามและชื่นชอบอย่างมากสำหรับนักร้องหนุ่มชื่อดังนุ๊ก ธนดล สิริแวว เราจะเห็นผลงานของเขามากมาย ได้รับกระแสตอบกลับที่เกินต้านกลับมาเสมอและล่าสุดเมื่อถึงวันเกิดของนุ๊กอายุครบ 27 ปี ก็ได้จัดงานวันเกิดพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวเพื่อนพี่น้อง และมีเซอร์ไพรส์ชิ้นใหญ่จากแฟนคลับมากมาย นอกจากนี้หนุ่มนุ๊กก็จัดของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับตนเอง โดยการทุ่มเงินซื้อ Toyota Alphard สีดำเลขทะเบียนฮนกฮูก 6677 โดยส่งตรงจากญี่ปุ่นนับว่าเป็นคันแรกของประเทศไทยก็ว่าได้ ทำเอาหนุ่มนุ๊กตื้นตันใจอย่างมากเนื่องจากถอดใจแล้วคิดว่าไม่ทันเวลาไม่ทันวันเกิด เขาบอกมีปัญหานิดหน่อยแต่สุดท้ายแฟนๆพี่ๆก็ทำเซอร์ไพรส์มาให้ นับว่าได้รถคันนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงจากหนุ่มดุ๊ก หนุ่มดุ๊กก็ได้ขอบคุณทุกๆคน ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีวันนี้